สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปิ่มก็จะเอาความรู้นะคะในคลาสภาษาเยอรมันนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้กันนะคะ เหมาะกับคนที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในหัวข้อคำสรรพนามค่ะ หรือ die pronomen สรรพนามภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็น die deutschen pronomen คำสรรพนามนะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามไม่ว่าจะเป็นสัตว์ สิ่งของ คน สถานที่นะคะ ก็เป็นคำนามหมดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องพูดคำนามนั้นนะคะ ซ้ำๆบ่อยๆนะคะทำให้รูปประโยคต่อไปอะค่ะ มันสั้นลง ในภาษาเยอรมันเนี่ยค่ะ คำสรรพนามนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบ คำนะคะ และคำสรรพนามนั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือสรรพนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ เอกก็แปลว่าหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อมีแค่หนึ่งคน หนึ่งสิ่ง หนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นสรรพนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือมากกว่าหนึ่งสิ่งนั่นเอง ก็คือหลายๆคน หลายๆสิ่ง หลายๆอย่างนะคะ มาดูอันแรกก่อนนะคะ คำสรรพนามเอกพจน์นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน หก ตัวค่ะ ก็คือ ich du sie er sie es โดยจะแบ่งออกเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สรรพนามบุรุษที่สอง และสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะสังเกตบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สามนั้นยังไงนะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ก็หมายถึงผู้พูดค่ะ ก็คือตัวของเรานั่นเองนะคะ ในภาษาเยอรมันก็คือคำว่า ich นะคะ ich ที่แปลว่าฉัน สรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ก็หมายถึงคนที่เราพูดด้วยนะคะ เราพูดกับใครนะคะ อย่างเช่น เราพูดกับคุณ ก็คุณนะคะ หรือเธอ ใช่ไหมคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ เป็นเอกพจน์อยู่นะ เอกพจน์ก็คือหนึ่งสิ่งนะคะ เราพูดกับคนหนึ่งคน เราพูดกับหนึ่งสิ่ง เราพูดกับเอ่อหนึ่งสัตว์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้แก่คำว่า ตู้นะคะ และ sie นะคะ sie ที่เป็น s ตัวใหญ่นะคะ Du แปลว่าเธอ หรือในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ you นะคะคำนี้นะคะจะใช้กับในกรณีที่เราเนี่ยสนิทสนมกันนะคะ เป็นกันเองนะคะ ใช้กับคนในครอบครัวนะคะ ใช้กับคนที่อายุน้อยกว่า โดยที่เราเนี่ยจะสนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า Sie Sie ที่เป็น S ตัวใหญ่นะคะ จะแปลว่า คุณหรือท่านนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือ you เหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่ว่า Sie ตัวใหญ่นี้นะคะ จะใช้ในกรณีที่เราไม่สนิทสนมค่ะ จะใช้ในการเป็นทางการนะคะ โดยที่เราจะใช้พูดกับคนที่ไม่คุ้นเคยกันนะเจ้านายหัวหน้า คนที่เราเคารพนับถือนะคะ หรือคนที่อาวุโสกว่านะต่อไปนะคะก็จะเป็นสรรพนามเอกพจน์ บุรุษที่สามนะคะ ก็คือคนที่เราเนี่ยกล่าวถึงนะคะ พูดถึงหรือนินทานั่นเองนะคะ ก็จะได้แก่ er sie es er sie es อ๋ออย่าลืมนะคะ C ตัวนี้นะคะ S ตัวเล็กนะคะ C ตรงนี้นะคะก็จะเป็น S ตัวเล็กนะคะ โดยที่ er แปลว่า เขา เขาผู้ชายนะคะ Sie sie แปลว่า เขาผู้หญิง Es แปลว่า มัน หรือนอกจากนี้นะคะคำว่า er ที่แปลว่า เขาผู้ชายนะคะ ก็ยังจะใช้แทนคำนามที่เป็นเพศชายหรือ masculine ไปด้วยอีกนะคะ ต่อไปก็เป็น sie sie ที่แปลว่าเธอ หรือเขาผู้หญิงเนี่ยค่ะ ก็จะใช้แทนคำนามเพศหญิงนะคะ หรือ feminine ค่ะ ส่วน es นะคะ es แปลว่ามันนะคะ ก็จะใช้แทนคำนามที่เอ่อเป็นเพศกลางค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามพหูพจน์นะคะพหูพจน์หรือ plural ไอ้คำนี้นะคะก็คือจะเป็นคำนามนะคะที่มีมากกว่าสองสิ่งขึ้นไปนะคะ คนสองคนขึ้นไป สัตว์สองตัวขึ้นไป หรือสิ่งของสองสิ่งขึ้นไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็นบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สาม เช่นกันค่ะอ๋อจำได้ไหมคะ บุรุษที่หนึ่งก็หมายถึงตัวเรานะคะเป็นผู้พูดนะคะ บุรุษที่สองก็คือเราพูดอยู่กับใครนะคะ ส่วนบุรุษที่สามนั้นก็คือเราพูดถึงใครนะคะกำลังนินทาใครอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอันแรกเลยนะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ก็คือ wir wir ที่แปลว่าพวกเรา คำสรรพนามพหูพจน์นะคะ บุรุษที่สองนะคะ ก็จะมีอยู่สองคำด้วยกันค่ะ ก็คือ ihr ihr นะคะ และคำว่า sie sie ที่เป็น s ตัวใหญ่นะคะ อ่า สรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยพูดอยู่กับใครนะคะ ihr แปลว่าพวกเธอ ก็ใช้ตอนที่แบบ เอ่อ ในกรณีที่เป็นกันเองนะคะ ส่วน sie sie C S ตัวใหญ่นะคะ แปลว่าพวกคุณ จะใช้ในกรณีที่ต้องการเป็นทางการหน่อยนะคะ หรือแบบสุภาพสุภาพนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ สรรพนามพหูพจน์บุรุษที่สามนะคะ มีอยู่ตัวเดียวก็คือ sie เป็น sie ตัวเล็กนะคะ แปลว่าพวกเขา พวกเธอ หรือพวกมันนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเรียกว่า they นั่นเองนะคะ ค่ะ จบแล้วค่ะ สรรพนามทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนคำสรรพนามกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอ่อ สรรพนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็มีอยู่ หก ตัวนะคะ ได้แก่ ich du sie er sie es อ๋อ อย่าสับสนนะคะ C ตัวใหญ่กับ C ตัวเล็กนะคะ C ตัวใหญ่ที่เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ก็จะแปลว่าคุณนะคะ ที่ใช้ในทางสุภาพนะคะ ส่วน C ตัวเล็กนะคะ ก็จะแปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ หรือแทนคำนามที่เป็นเพศหญิงนั่นเอง ต่อไปนะคะ คำสรรพนามพหูพจน์นะคะ ก็คือเป็นคำที่เราเนี่ยเรียกแทนคำนามที่เป็นคน สัตว์ สิ่งของนะคะ ที่มากกว่า สอง สิ่งขึ้นไปนะคะ พหูแปลว่าหลายอย่างนะคะ ก็จะได้แก่คำว่า wir ihr sie sie ที่เป็น S ตัวใหญ่นะคะ และก็ sie ที่เป็น S ตัวเล็กนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม กรณีก็คือ บุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สามนะคะ อา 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 อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ บุรุษที่หนึ่งก็คือพูดถึงตัวเองนะคะ บุรุษที่สองก็คือเราพูดอยู่กับใคร บุรุษที่สามนะคะ คนที่เราเนี่ยไปกล่าวถึงเขานะคะ ไปนินทาเขาประมาณนี้ค่ะ ค่ะอ่ะ บุรุษที่หนึ่งพหูพจน์นะคะ ก็คือจำกันได้ไหมคะ wir นะคะ wir ในภาษาอังกฤษก็คือ we ที่แปลว่าพวกเราอะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สรรพนามพหูพจน์บุรุษที่สองนะคะ ก็จะได้แก่คำว่า ihr และก็ sie ที่เป็น s ตัวใหญ่นะคะ ihr แปลว่า พวกเธอ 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 แบบนี้นะคะ จะแบบไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็คำว่า Sie ที่เป็น s ตัวใหญ่ แปลว่าพวกท่าน พวกคุณนะคะ เอาไว้ใช้ในกรณีที่สุภาพกว่านะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ ก็คือ sie sie ที่เป็น s ตัวเล็กนะคะ จะแปลว่า พวกเขา พวกเธอ พวกมันนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า they นะคะ แต่ในภาษาเยอรมันก็คือคำว่า sie sie ที่เป็น s ตัวเล็กนะคะอ้อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือคำว่า Sie ที่เป็น S ตัวใหญ่นะคะ ที่ใช้ในกรณีแบบสุภาพนะคะ ที่เป็นทางการนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประโยคนะคะ ก็จะยังคง S ตัวใหญ่เสมอเสมอนะคะ อย่าลืมนะคะ S ใหญ่นะคะ เอาไว้ใช้กับคนที่ไม่สนิทสนมนะจ๊ะ คนที่แบบอาวุโสกว่า เอาไปใช้กับเจ้านายค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.